พิชญบัณฑิตแล้วใส่ลูกนี้มาโอ้โห โอ้ต้องปาดหรือเปล่านั่นแหละครับ คมสันครับบินเลยครับดูจังหวะนี้ครับซัดลูกนี้ครับลูกไฟครับแต่ว่าทางด้านคมสันครับเอาถังน้ำเพลิงมาดับไม่ได้ครับมาตรงกลางแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วลองใส่ลูกนี้มาเซฟไม่ได้ครับโอ้โหธนกิจเซฟครับโอ้โห
โอ้โหนี่คือตำแหน่งไหนกันแน่ครับที่เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดครับ
ติดแล้วยังไงครับได้ลองสั่งหรือเปล่าออกมาทางขวาใส่ลูกนี้โอ้โห ทางด้านคมสันได้แต่เหลียวมองแล้วครับ
โอ้ได้แต่เหลียวมองไปสุดฟ้าไกลครับจิกมาได้กล้องยังตามไม่ทันเลยไม่รู้ว่าตัวนี้
ก็เขตโทษแต่งบอลมาจังหวะหนึ่งจิ้มออกไปทางซ้ายแล้วซัดลูกนี้โอ้
ไม่เข้าครับ
ยังไงครับโอ้ยภาพมันคุ้นๆครับลูกนี้ลูก
ไม่เข้าครับจังหวะนี้ครับเชื่อจะเหลือครับ
เหลือจะเชื่อแล้วครับโอ้
ดูใครเข้าก็ว่าเห็น
ใครเห็นก็ว่าเข้าครับ
ลูกนี้ไม่ได้ประตูครับหมายเลข4ครับแล้วเข้ากรอบเขตโทษยังได้อยู่ คนเดียวนะครับโดนลุมอยู่แล้วตัดเข้าไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับโกล โชติพัฒน์ศรีชุมแสงครับ
โอ้โหมาเรื่อยๆมาเลี่ยงๆและจังหวะนี้ครับปั๊มกัน เข้าขวาใส่ลูกนี้หายเลยครับคมสันไปไม่ทันแล้วครับ1-0ครับทางด้านพิชญบัณฑิตครับนี่ครับเข้าขวาแล้วยิงลอดขามาครับโอ้โหที่ไหนได้ครับชุดนี้จะได้จบหรือเปล่าโพธิวิทยาคมให้มาจังหวะนี้มี3คน3-2ให้มาดักได้แล้วยังได้อยู่ยังไงครับยิงเลยไหมล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้
เรียบร้อยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ super sub ครับ super sub ครับกีรติแก้วเสน่หาครับลงไปแล้วจิกเลยครับ ขอไปครับเป็นทางด้านของธีรัตน์ครับขอไปครับโอ้โหธีรัตน์โอ้โห
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับเหมือนขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ใส่ลูกนี้หายเลยครับท่านธีรัตน์เข็มอินครับขวาไหลมาจังหวะนี้เบิ้ลมาแล้วมีโอกาสได้ใส่ลูกนี้ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้ โห เซฟไม่ได้ครับลูกนี้ครับโอ้ยเซฟแบบ โอ
โอ้
ย้จุดโทษ
ยนี่
คนแรกลิงเข้าไปครับ
วิ่งเข้ามาครับเกติซัดลูกนี้ไม่พลาดครับ แล้วจังหวะนี้วิ่งเข้ามาไม่พลาดแล้วครับ โอ้โหแล้ววิ่งเข้ามาลูกนี้แม่
ได้ไปต่อครับ
วิ่งเข้ามาจังหวะนี้
โอ้
เข้ามาใส่ลูกนี้ไม่พลาดแล้วครับอ้าวครับเดินมาใส่ลูกนี้ไปเข้าเพื่อได้ไปต่อวิ่งเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็เป็นประตูครับครับแล้วซัดมาลูกนี้โอ้โห
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
วิ่งเข้ามาลูกนี้แม่ ครับแล้ววิ่งมาใส่ลูกนี้
เรียบร้อยครับ
จังหวะนี้ ยิงไม่พลาดครับนี่มีชูมือด้วยครับธนกิจแล้วจังหวะนี้วิ่งมาไม่พลาดแล้วครับ
เรียบร้อยเช่นกัน โอ้โหผิดทางครับแต่
แล้ว จังหวะนี้
เอ้า
โอ้ยเซฟได้เฉยเลยครับ
โอ้
โอ้ยธนกิจจำปาลีครับเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นปีกได้นิดหน่อยครับ
โหครับ โอ้โหครับทางด้านของธีรัตน์
โอ้
เข็มอิงยิงไม่เข้าครับ
แล้วคุณดูครับเขาใช้ก้นเซฟครับโอ้โห นี่ครับ แล้วลูกนี้ไม่พลาดครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหครับ เรียบร้อยเลยครับทางด้านของวัชรพลโพชะครับ